ธัมมัสสวนกโลยมทัน ตา สาธุเด้อ เทพบุตรเทพดาอยู่ทั้งบนสวรรค์ชั้นฟ้า16ชั้นฟ้า15ชั้นดินที่ลูกหลานจะขอนิมนต์ลงมาให้เป็นสักขีพยานในตอนนี้ คือว่าลูกหลานมานี่ก็หวังอยากจะเฮ็ด เจ้าพ่อเจ้าภูมิเพิ่นต้องการ ได้เศรษฐสัตว์เก้าสั้นก็ได้ไปให้แล้วเนาะ ทำตามที่ต้องการไปแล้วบานนี้อยากจะได้เศรษฐสัตว์หาสั้น ก็สี่ต้นคือกัน ก็จะได้เฮ็ดน้ำทำตามเฮ็ดน้ำมาเพื่อถวายให้เจ้าพ่อเจ้าภูมิของเฮา เจ้าพ่อเจ้าภูมิผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่นมีหูแก้วตาทิพย์หูแก้วตาใส เพิ่นก็จะได้มองเห็นเรื่องแรเห็นว่า ลูกหลานนี่ได้เฮ็ดน้ำทำตามอยากได้หยังก็เฮ็ดให้บ่ได้ขัดข้อง จะบ่ได้มีข้อปิดข้อบังให้แก่ลูกแก่หลาน คันเจ้าพ่อเจ้าภูมิคันอยากสร้างอีหลีคันก็ลูกหลานก็ต้องการอยากสร้างเจ้าพ่อเจ้าภูมิมันก็สิซอยให้ได้สร้างได้ตามคำนวณตามที่เจ้าพ่อเจ้าภูมิได้เอ่ยขึ้นไว้เนาะ เจ้าพ่อเจ้าภูมิเพิ่นก็ว่าจะให้ถึงเก้างวด ตามที่ว่าเพิ่นอยากได้เศรษฐสัตว์เก้าสั้นหรือบาดนี้ก็ว่าอยากได้หาสั้นก็ได้เฮ็ดน้ำทำตามก็ว่าสิปล่อยให้ได้ถึงเก้างวด แล้วจงให้เจ้าพ่อเจ้าภูมิผู้เพิ่นมีหูแก้วตาทิพย์หูแก้วตาใส นำไปเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อ มาผูดมาผายให้ลูกให้หลาน มาปล่อยให้ลูกให้หลานได้เห็นน้ำกัน แล้วก็ไป มาปล่อยให้ลูกหลานให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้วัดของเฮานี่ให้ได้เจริญรุ่งเรืองให้ได้สว่างไสวด้วยไฟฟ้าเข้ามาฮอดมาถึง แล้วก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างวัดว่าอารามวัดว่าศาสนาของเฮานี่ให้มันรุ่งเรืองต่อไปให้มันมีไฟเข้ามา แล้วก็น้ำไฟให้สะดวกสบายแล้วก็วัดของเฮาก็จะได้เจริญรุ่งเรือง ให้ได้สร้างให้ได้เฮ็ดได้สร้างภายในเก้างวด ขอจงให้เจ้าพ่อเจ้าภูมิ ผู้รักษาวัดว่าของเฮานี่ รักษาดินแดนแห่งนี้มาหลายพันปีลูกหลานก็จึงได้นับถือเลือหนาว่าเจ้าพ่อเจ้าภูมิของเฮาวัดของเฮานี่แหละ ได้นับถือมาเป็นประจำว่าเพิ่น คันเพิ่นให้เพิ่นก็คือให้เก้างวดก็ให้เป็นเก้างวดเด้อเจ้าพ่อเจ้าภูมิเอ้ย ให้ลูกหลานให้นับถือเลือหนาได้10 วันสหบันลือก็นับถือว่าเจ้าพ่อเจ้าภูมิวัดของเฮานี่แหละ รักษาดินแดนแห่งนี้มาหลายพันปีก็ขอจงให้เจ้าพ่อเจ้าภูมินี่ แต่ละงวดนี่ระหว่างวันที่1และวันที่16ให้เจ้าพ่อเจ้าภูมินี่ เหาะเหินเดินอากาศไปเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของยุสลากมาเหยียบมาไว้เอามาไว้แล้วก็ให้เหยียบไว้พร้อมให้มันออกตัวนี้ละว่าสั่นก็มาปล่อยคือมาเขาเข้าฝันให้ลูกให้หลานทุกท่านที่มาในมือนี้หรือว่า มาเข้าความฝันของพญาครูอยู่วัด หรือว่าไปเข้าความฝันของทายกที่เว้าอยู่นี่ ก็ให้ได้ถืกนำกัน ให้ได้เป็นตัวเดียวกัน อย่าปิด อย่าบัง อย่าอ้ำอึ้ง หนึ่งสองเด้อ เจ้าพ่อเจ้าภูมิ ลูกหลานก็มีแต่คนปึกคนหนาดิ ที่จะมาทำบุญนำนี่ ถ้าหากว่าได้จริงก็จะบอกว่าได้จริง คันเจ้าพ่อเจ้าภูมิปิดบัง แล้วก็ตั๋ว เว้าบ่ถูกต้อง ขอให้เทวบุตรเทวดาเป็นสักขีพยาน ให้เจ้าแม่นางธรณีเป็นสักขีพยานนำกันว่า เจ้าพ่อเจ้าภูมิให้ปล่อยถึงเก้างวดเต็มๆ แล้วก็อย่าให้ขึ้น อย่าให้ลง อย่าให้ปิด อย่าให้บัง อย่าอ้ำอึ้ง หนึ่งสอง ลูกหลานต้องการจังซั่น และก็ลูกหลานที่มามื้อนี้ก็ต้องการที่อยากจะได้โชค อยากจะได้ลาภจากเจ้าพ่อเจ้าภูมิของเฮาอยู่ที่วัดของเรานี่แหละ ว่าจะให้ถึงเก้างวดก็ให้ได้ถึงเก้างวดตามสัญญากันเด้อ เจ้าพ่อเจ้าภูมิอย่าตั๋วลูกตั๋วหลาน มางวดใดก็ให้ได้ตรงตัว เลขท้ายรางวัลที่สามตัวแหละ หลักร้อยแล้วก็อยู่หลักร้อย หลักสิบอยู่หลักสิบ หลักหน่วยก็ให้อยู่หลักหน่วย อย่าให้ขึ้นอย่าให้ลง อย่าตั๋วลูกตั๋วหลานเด้อ เจ้าพ่อเจ้าภูมิเอ้ย ขอให้สมซาสมลือ 10 พรรษา 5 บรรลือก็นับถือว่าเจ้าพ่อเจ้าภูมิวัดของเฮานี่แหละ เคยให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแม่นยำ เลขล่างสองตัวก็ให้แม่นยำ อย่าให้ขึ้น อย่าให้ลง อย่าปิด อย่าบัง อย่าอ้ำอึ้ง หนึ่งสอง ลูกหลานก็คือว่านั่นล่ะ มันก็บ่รู้ บ่ฮู้ บ่เห็นจักคนเนาะ ก็จั่งได้มาขอจากเจ้าพ่อเจ้าภูมิ จากอยากเสี่ยงโชคเลยว่าให้เจ้าพ่อเจ้าภูมินี่นำเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาให้ลูกหลานระหว่างวันที่ 1 และวันที่ 16 ทุกครั้ง เอามาโผดมาผายให้ลูกหลานได้ ให้ได้นำกัน ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง ให้ได้วัดวาของเฮานี่ คือศาลาการเปรียญเดียวนี้กำลังสร้างอยู่แค่ครึ่งเดียวได้ประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ 50 เปอร์เซ็นต์นี่ขาดทุนทรัพย์อยู่ ขาดทุนทรัพย์อยู่หลายอันหลายอย่างที่จะมาทำการสร้างศาลาการเปรียญของเฮานี่ ก็เลยว่างวกไปไสก็บ่เห็นพี่ ตีตาไปไสก็บ่เห็นน้อง ย้อนบ่มีทุนทรัพย์ จั่งได้มายกมือขอย่อมือไหว้จากเจ้าพ่อเจ้าภูมิผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ค้ำน้ำให้กินและค้ำดินให้อยู่ จากเจ้าแม่นางธรณี ให้เพิ่นได้มาเป็นสักขีพยานนำกัน เทวบุตรเทวดาที่ลูกหลานเนตรมนต์ลงมานี่ก็ให้เป็นสักขีพยานนำกันในระหว่างเก้างวดนี่ ให้เจ้าพ่อเจ้าภูมิบอกให้มันโตสิแม่นยำ ให้มันโตตรงๆ อย่าให้ขึ้นอย่าให้ลงเด้อ ให้ลูกหลานได้เห็นนำกัน แล้วให้ลูกหลานได้ฮู้นำกันว่าเพิ่นให้ตัวใด เจ้าพ่อเจ้าภูมิปล่อยมาตัวใด ก็ให้ฮู้นำกันเบิด แล้วก็ให้ได้ถืกนำกันเบิดทุกๆท่านที่มาร่วมงานในมื้อนี้ ลูกหลานขอสวัสดีและขอสาธุจากเจ้าพ่อเจ้าภูมิผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอจงให้ได้ถึงเก้างวดตามสัญญากันเด้อ ลูกหลานก็สิได้ตั้งเศวตฉัตรครบสี่แก่และสี่มุม ตามเจ้าพ่อเจ้าภูมิต้องการ ณ บัดนี้ สาธุ สาธุ สาธุ
มันบ่แม่นยุคเหียนเด้เดี๋ยวนี้
หืม
ลูกหลานมาหายาทุกมือทุกมือไปทั้งคือสิจำบ่ได้
บ่เดี๋ยวข่อย ก็มานั่งถ่าเรื่องท่านใด
มาขอโชคขอลาภ ยาก็เห็นเป็นโตนออกมาจากต้นตะเคียนนี่แหละ
ว้ายข่อยยังบ่ถ่าย
ผู้บางคนจิตอ่อนก็เห็นยาใส่ชุดสีเขียวย่างออกมาจากต้นไม้ เอ้ยดีใจหลายเด้มื้อนี้เนาะเห็นลูกเห็นหลานมาหลายคน
เออ เว้าสาใจแต่เนาะยาเอ้ย
วัดนี้
งาเว้าใส่ไม้ปิดแอคโคไว้นะ
วัดดงนาเพิ่งก็สิมีชื่อเสียงอีก
เออ
เขาทั้งบนทั้งล่าง ที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพระคุณเจ้าเนาะอยู่ไกลแท้เนาะพระคุณเจ้า
<laughs> อยู่ไกลแต่เนาะมาใกล้ๆได้เป็นหยังเนาะ
มาสนทนาธรรมกับญาติยัง ก็เห็นญายางออกจากต้นไม้ นิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้า
ว่าแล้วฟ้อนคือยาแท้หลานไปฟ้อนน้ำกันนะว่า
เอ้ยดีอกดีใจเว้ยว่าไม่ลูกไว้หลานสิทิมยาแล้ว
เออ เว้ยบ่ทิ่มแล้วยาเอ้ย
บ่เห็นหลานมาโดดแล้วเด้บ่ได้มานั่งน้ำยานี่ เอ้ยดีใจหลาย
อืม
ต้นตะเคียนก็มีคนเอาแป้งมาทากี่ทอกผู้ใดก็ได้ผู้บ่ใดก็บ่ได้
ว่าจังไดยามวนบ่
เอ้ยนมัสการได้พระคุณเจ้ามวนคักหลาย
เอาสาธุสาธุ
มื้อนี้ล่องลางพรเลยว่ะ
ได้ฮอดบุญได้ฮอดมวนมื้อนี่
ได้บุญได้กุศลได้ทั้งมวลพร้อมตอนนี้ออกพรรษาลาพระเจ้านี่
เออ
สบาย
เออ
บ่ย่านผิดศีลดอก
บ่
แม่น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 
เอาคักๆเด้อยาให้ลูกหลานร่ำรวยเด้อบัดนี้เด้อ
บัดนี้เด้อบัดนี้เด้อ
วางได้สิ
ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเปิดให้แล้วแม่นางธรณีก็เปิดให้แล้ว
สาธุ
มีแต่สิโศกลาภหลั่งไหลมาเทมา
เฮ็ดให้นี่
รถสิบ่มีบอกจอดเดี๋ยวผ่านพระคุณเจ้า
เฮ็ดให้นี่พอใจเราบ่เฮ็ดให้นี่
พอใจครับภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็พอใจ
บ่
ชัดเก่าสั่นกำหาสั่นเนาะ
โอ้
เพิ่นดีอกดีใจตัวบาดนี้ภูมิเจ้าที่เปิดแล้วเนี่ยบาดนี้
เออ
เสียวดังก็กุดแห่เพิ่นว่า กุดแห่ไว้ที่หลัง แม่น เลขก็สิเข้า
บ่
เก้างวดซ้อนเด้อบัดเด้อ
โอ้ เก่า
ลูกหลานสิเอาเงินไปไว้ใส่นอบาดนี้เนาะ
โอ้ยบ่อึดมองไว้แล้วยาเอ้ยมาสร้างวัดสร้างวาซอยยามนี่ล่ะ
ถือแต่เก้างวดซ้อนบาดนี้ ให้ได้มีไฟฟ้าแสงสว่างเด้อ
เออ
แม่น
ได้บาดนี้พากันมาสร้างมาแปลงให้ได้ไฟฟ้ามาก่อน ยาก็สิได้เห็นหุงเห็นเฮืองซะตัว
เออ
ตอนนี้อยู่ในความมืดอยู่
มันจึงสิแกล้งสีเหลืองสีเหลืองขึ้น
อ้ายมาเดี๋ยว
กันบ่ได้บ่แกล้งบ่เหลือง
มาใจห่อนแท้บ่แม่นวัยรุ่น
ใจฮ้อนแท้ว่าซั่นอาจารย์
สิเฝ้าไปทางใด
<laughs> ย่าอยากคุยโดนโดนติย่า
แม่บ่ได้คุยกับลูกกับหลานโดนแล้วได้ล่างบ่มา
ดีใจคัก
มาแต่ข้างก่อน
บ่ บ่แม่นบ่ออกจักเทื่อเนาะ
เห็นเดี๋ยวหน่อยบ่เห็นมาหายาตัวละน้อง ผู้ชายมาเต้นรำให้เบิ่งวันนี้แม่น้องบ่คือผู้หญิงว่ะ
เออ
ผู้หญิงคอยฟ้อนงามสวยงามตัว
เออย่าก็ได้ฟ้อนน้ำติย่า
ไหนล่ะ อีนางจะจอยไปทางไหนมันคือฟ้อนดีแท้
จะจอยอยู่ข้างหลังย่านี่ล่ะ
นางจะจอย
ไหน
นางจะจอยมันบ่อ้วนมันจอย
นั่งอยู่ข้างๆนี่ล่ะย่านั่งข้างๆย่านี่ล่ะ
ฟ้อนดี ถอนดีไปทนาย
บ่อยากเกี่ยวมากบ่ย่าบ่อยากเกี่ยวมากบ่
งานเลี้ยวเบิ่งแล้วตักซ้ายตักขวา โอ้ยบ่ทันจะเคี่ยวน้ำลูกน้ำหลานดอกดีใจหลาย
บ่
ถูก
เห็นบ่
สามตัวจังสิ
ฟ้อนน้ำลูกน้ำหลานมื้อนี้ดีครับ
เอาเฮียนไปให้ได้เห็นบ่เฮียน
เห็นเป็นหยังก็สิบ่เห็น
ขึ้นอยู่ให้บ่ล่ะ
บาดนี้ขึ้นบ่ขึ้นจังได ขึ้นอยู่ให้ลูกให้หลานอยู่ดอก
ย่าดีใจครับ
ดีอกดีใจตัว
อยากได้หลังไงก็หนีไก่มันเข้าเด้อบาดนี่
ว้ายเขางวดสิมานี่ก็เขาอีกสิให้ดังปานพุพุ่น
เขาอีกบ่
เก้างวดติย่า
ให้ดังก็พุอีก
เก้างวด
แม่นสิให้ก็งวด
โอ้
บาดนี้รถสิบ่มีหงจอดเด้อบาดเด้อ
โอ้ยสาธุเด้อย่า
พระคุณเจ้าสิบ่มีเวลาฮอดสันเข้าพุ่นดอกบาดนี้ญาติโยมสิเข้ามาหลาย
ห่วย
บ่มีเวลาเป็นส่วนโต
กินตั้งตี 3พุ่นเลยที่เขา
คือคักแต่ย่า
แม่น ให้ลูกให้หลาน
ว่าเป็นหยังสิมาจัดคิวให้ดอกเนี้ย
ได้รวย เอ้ยเงินนี่หลั่งไหลเข้ามาบัดนี้นี่
เออ
สิบ่ตื่นเงินซะติเนาะ
จะได้สร้างวัดสร้างว่าบ่ตื่นดอก
เอามาสร้างมาแปลงเด้อ
เออ
อย่าคือวัดอื่นได้มาแล้วเอาไปซื้อแนวอื่นพุ่นบ่มาสร้างวัดสร้างว่า
โอ้ยย่าก็จะแม่นฮู้จักคักเนาะ
เอ้ย เงินสุดที่นั่งเฮ็ดจังไดก็สิได้เป็นจังซั่นล่ะเนาะ
งวดหนึงหันเอางวดหนึงหันเอาทุนไว้ได้ซื้อก่อนบ่
บ่ก้าวก่ายบ่ดอก แม่นแม่นแม่นงวดสิมานี่ล่ะ
เอองวดหันเอาทุนไว้ซื้อก่อนทั้งบน
เข้าสามโตตรงๆเลย
ทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดหนึงหันเนาะ
แม่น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  ให้ลูกให้หลานลำลำรวยๆกันทุกคนทุกคนตัวมามือนี้มาเอาบุญ
เออ
บุญนี้บ่มีไผปันแจกผู้ใดอยากเฮ็ดผู้ใดได้ผู้ใดก็อยากเฮ็ดตัว
โอ้จ้าเบิ่งนี่ล่ะ
ผู้ใดเฮ็ดได้ผู้นั้นก็ได้ผู้ใดบ่เฮ็ดผู้นั้นก็บ่ได้ บุญกุศล
เป็นสั้นติย่า
แม่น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 
โอ้ยลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่นบ่รู้จัก
สร้างคุณงามความดีบ่มีไผเฮ็ดได้ดอก
บ่เข้าไปเบิ่งเฮียนตัวเอาไปให้
จ้า
โอ้ย
จ้าจ้า
บ่เบิ่งจังได๋
ฟังย่าจ้า
งามก็ดอก
งามก็ดอก
แม่นแม่นแม่น ลูกหลานเอ้ยมื้อนี้
เอาเข้าไปเพิ่นอีหลีดิล่ะ
มาสร้างบุญสร้างกุศล
เข้าไปแล้ว พากันเอาเข้าไป
ให้ได้รับทรัพย์รับเงินรับทองเด้อมื้อนี้เด้อ
เฮียนเฮียน
จ้า
บุญนี้บ่มีไผปันแจกผู้ใดเฮ็ดผู้ใดก็ได้
เฮียนน้อย
อืม
ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้
นี่ว่าสร้างมันมาตัว
ย่าดีอกดีใจน้ำลูกน้ำหลานที่ได้มา ที่แรกว่าสิให้เขาไปหาเฮือนย่าพุ่นดอก
อืม
ย่านลูกย่านหลาน เข้าไปบ่ถึง
อืมอยู่นี่มันเดินดีเด้อย่า
แม่น อนุญาตบาดคำภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วเพิ่นเปิดให้แล้ว
อืม
ให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทองได้มาสร้างวัดวาอารามเดี๋ยวเบิ่งศาลาก็บ่ทันแล้ว
อืม
บ่ทันแล้วจากอย่าง
แม่นแม่น เดี๋ยวเบิ่งไฟฟ้าก็บ่มี ยามมื้อแลงพระคุณเจ้า บ่เห็นหุงเห็นเฮืองเนาะ
โอ้
แม่นอยู่
รับแต่หึงเลย
โอ้
แม่นหยังล่ะนี่
เพิ่นสิขอ ดอกไม้ป่าน้ำยานั่นล่ะ
โอ้ย ขอดอกไม้ป่าน้ำยาดิ
อืม
ให้ลูกให้หลาน เอามาเฮ็ดกินเฮ็ดทานเด้อ
จ้า โอ้บ่ได้ดอกนะนะปิดซะก่อน
สีแดงเบิดล่ะนี่
สีแดงตัวย่า
โอ้ยแดงจึงเครื่อง
ไหนมันแดงจึงครึ่งไหนก็ถูกใจยาตัว
ตายเบิดเบิด
ดีบ่แพงก็แดงไว้ก่อน
อืม
เนาะพระคุณเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้ยยังเว้าถูกใจหลาน
ขอให้แม่นๆเด้อหลานก็สินำฮอดหม่องอยู่หม่องเซาย่าพุ่นนี่
ผู้ใดล่ะคือเว้าดีแท้
เอาก็อัน
ลูกหลานอยู่นี่ล่ะ
ลูกหลานอยู่นี่ล่ะมาค้ำมาเฮ็ดกษัตริย์สี่ต้นอยู่นี่ซอยปู่อีหยังนี่จะได้ไหนลูกหลานก็เฮ็ดให้อยู่นี่ล่ะ
ลูกหลานย่าล่ะจังมา
หลานย่าทั้งนั้นล่ะ
ลูกหลานยาอยู่นี่เนาะ
แม่น
โอ้ย
เทียนของงานหลาอยู่นี่
ลูกเพิงลูกเทียน
ลูกเพิ่งลูกเทียนลูกช้าง
เอิ้นใส่เอิ้นสอยรถย่าเอ้ยสมาคักเถนอสมาคักเถนอ
ให้ฮอดสามตัวสองตัวบัดนี้ย่า
สมาคักเถนอย่าเอ้ย
ให้เท่านี้ละให้หลายตัวหลายบ่มีเงินซื้อ
ตับสวนยาวหลายตัวหลายเนาะย่าเนาะ
947 6170
เดี๋ยวนี้
เป็นจังไดพอใจคักบ่
โอ้เลขงามไว้เนาะ
ให้มาสร้างมาแปลงเลยเด้อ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 
โอ้ย
ให้ลูกให้หลานรวยๆกันทุกคน
คมไว้แล้วบ่เนี่ย
คมไว้แล้วสิไปกองสลากมือเลขสิออกย่าสิไปกองสลาก
โอ้
สิไปขอภูมิเจ้าที่เพิ่นให้ได้มาสร้างวัดวาอาราม
ครับพญาไปเหยียบไปรถเนี่ย
สิเข้าไปกองสลากเด้อ
ครับผม
เคยไปจะเทียบไปละย่าเคยไปเทียบไป
บ่ทันไป แต่วัดนี้สิไป สิไปขอเพิ่นสิไปบอกว่ากำลังสิสร้างวัดข้าภูมิเจ้าที่เพิ่นเรียกโตนซะนี่ให้คัดออกนี่นี่นี่
ย่าผู้อินตาอยู่กองสลากเพิ่นรู้จักย่าดีดีอยู่ดอก
ยังบ่ทันได้คุยกันดอก
จ้า
ยังบ่ทันรู้จัก
เพิ่นรู้จักอยู่ดอก
สิไปกองสลากสิไปขอนำเพิ่นให้เพิ่นได้ซอยตัว
จ้า
ได้สร้างได้แปลงให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทองหน้านี้มันแห่งหาเงินยากตัว
จ้า
ผู้วางคนเฮียบ่ออกบ่ได้เงินเด้
แม่นอีหลีล่ะ
คือตัวแต่เงินเลยบ่ถือจักเถื่อเดี๋ยวนี้เงินเส้นเขาไหวก็ยังบ่ทันจ่ายเขาก็มี
แม่นอีหลีคือเว้าถือใจย่า
ป่านนั้นสิเอาเงินแสนเงินล้านเดี๋ยวบางหนี้เก่าก็ยังบ่ทันใส่
แม่นแม่น
ยังสิให้มาขอยาว่าให้ถือเป็นแสนเป็นล้าน
เออ
คันมีเงินนี่ฟาดมาลงไปนี่ยาให้แล้วนี่
แม่นอีหลีล่ะย่า
ถ้าผู้ใดบ่เอาแสดงว่าบุญผู้นั้นบ่มีบ่ถือแต่รักหัว
ย่าไปเหยียบ
ถือใจพระคุณเจ้าบ่นี่
ถือใจครับ
ถือใจถือใจ
เอ้ย
โอ้ยถือใจครับ
มื้อนี้ยาสมอนได้มาเขียนเลขให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานลำลำรวยๆให้ได้มาสร้างได้มาแป้ง
แม่นางสนม
เฮ็ดจังได๋
หมุนมาทั้งสี่เห็นนะเออเบิ่งกลับเอาว่างเลยครับบัดนี้ว่างเลย
ลูกหลานมา
กล้องโอ้นี่
หลายหน้าหลายตาเนาะโอ้ยผู้ยาเคยเห็นหน้าก็มีบ่เคยเห็นหน้าก็มี
อันนี้ก็ตั้งซ้ำ
บาดนี้ให้ได้มาเห็นหน้ากันทุกคนทุกคนเด้อ
จำได้เด้อย่า
งวดสิมานี่ เอาคักๆ ฟาดลงไป ผู้ใดบ่ซื้อแสดงว่าบ่มีดวง ผู้ใดซื้อสิได้เงินมาสร้างวัดสร้างวา เดี๋ยวเบิ่งผู้บางคนว่าสิให้ถืกหลักแสนหลักล้าน ไปขอนำเงินเมีย เมียก็บ่ให้ซ้ำ เลยบ่ได้ซ้ำ โชคลาภวาสนา
โอ้ย
ของเงินเมีย
งวดที่แล้ว
บ่ได้จ้อยติเนี่ย
บ่เล่นหกประตู ไปบอกเพื่อนได้ ลูก
ไปยังคือว่าเอา ตัดหน้าตัดหลังเล่นซะตัว ตัดหน้าตัดหลังมันก็ได้ต้นตัว มันสิไปยากอีหยัง มันบ่หลายโตตัวนี้ ฟาดมันลงไปแต่แม่ คนอยู่ในนี่เด้อย่าที่ทายให้ สิมีคนถืกรางวัลใหญ่ บ่รู้ว่าสิเป็นผู้ใดแต่ย่าบ่บอก
ผู้ใดซื้อได้ก็
ดวงเงินแสนเงินล้านนี่ แม่นแม่นแม่น
ผู้ใดเนาะ ย่าคืออยากรู้
โอ้ย
อีนางน่ะเว้าดีๆ นะ
หลานสาวมาอยู่ตัวนี้ เคยไปหาย่าอยู่นี่อยู่ต้นไม้ เอ้ย โชคมันร่ำรวยบ่ล่ะลูกหลาน
ได้ซุงวดล่ะ
มีโชคซุงวดเนาะ แฮ่งบ่ได้หลายเนาะ พออยู่พอกินพอได้กินได้ทานเนาะ โอ้ย สาธุ ดีแล้ว ดีแล้ว บัดนี้มาสร้างวัดนี้เด้อ ซอยย่าเด้อ เพิ่นต้องการหลายอย่างอยู่ ยังขาดปัจจัยอยู่ คันมีปัจจัยพากันสร้าง ย่าสิให้อีกเก้างวดเรียงกัน ให้ลูกให้หลานได้รวยรวยรวยกันเบิดทุกคน เฮียนผู้ใดหลังเก่า พังมาลงไป สร้างหลังใหม่หลังงามๆ ลง
ค่ะ เสียรถตู้คันสีแดงเด้อ
อยากได้รถตู้ก็สิได้ ผู้ใดมีเงินซื้อหลายๆ ก็ได้ มีเงินซื้อน้อยๆ สิบ่ได้รถตู้มันก็บ่ได้เด้
โอ้ย ซื้อหลายแล้วว่าจะได้รถตู้พุ่นแหล้ว
เฮาต้องมีทุนซื้อเนาะ
เพิ่นสิถืกหกตัว
มันก็บ่ได้เด้ลูกหลาน
แต่ว่ารถตู้
แต่ที่แน่ๆ เด้อ ย่าขอฝาก สร้างวัดวาอารามก่อน ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซะก่อน บารมีเฮาค่อยสิเกิด ถ้าบารมีเฮาบ่เกิด เฮาบ่มีโชคมีลาภนี่ มาเฮ็ดซอยพระคุณเจ้าเพิ่นแหน่ เดี๋ยวนี้เพิ่นต้องการปัจจัยมาสร้างหลายอย่างหลายทางอยู่ เงินคำกันแก้ว ให้ลูกให้หลาน จงร่ำรวยเด้อ มื้อนี้ย่าลงมาสนทนาธรรมกับลูกกับหลาน มาให้ดอกไม้ป่าให้ลูกให้หลานไปแล้วนี่ 947
งามคัก
61 70 เอาบันไดอีกบาด
คือสาชานแต่น้อย
มาทั้งบนทั้งล่าง ให้ถืกทั้งบนทั้งล่างเลย เขาให้คักบาดนี้ พอใจคักบ่บาดนี้
พอใจ
บาดนี้เด้อ ให้พากันเอาให้มันเป็น
ย่า ย่าอิ่มอกอิ่มใจติย่า
หมอลำเด้อ บัดสิเมือบ้าน ลำให้ย่าฟังจักก่อนสองก่อนนี่เด้อ ม่วนคักหลาย
บ่ทันลืมติย่า
งวดสิมาก็สิมาอีกคือเก่า สิให้หมอลำถืกเลขกันทุกคนทุกคน
ย่าค่ะ บ่ว่าไกลไกลปานใด พวกข้าสาววันก็มาคือเก่าล่ะค่ะ
ย่าสิให้รางวัลเด้อ ให้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ให้ลูกให้หลาน บ่ให้หลายดอกค่าน้ำมัน ให้ 61 บาทค่าน้ำมัน ให้มาลำให้ย่าแน่
เติมน้ำมันออกผ่านมา
บ่กลับบ่กลับ
แม่นแม่นแม่นให้61 บาท บ่ให้หลายค่าน้ำมูกน้ำมันหมอลำมาลำให้ยาฟังอีก เอาเด้อบาดนี้เด้อ พระคุณเจ้า บาดนี้สิได้สร้างได้แปลงเด้อบาดเด้อ
โอ้ยสาธุ
มื้อนี้ปู่ฤาษี
งวดที่แล้ว
เพิ่นได้มาเปิดภูมิเจ้าที่เจ้าทางให้แล้ว ได้ผู้เป็นล่างเพิ่นก็ได้มาล่ำถวาย